แหล่งหนึ่งที่4 มีนามักจะได้พบของเก่าและพระเครื่องดีๆ รวมถึงพระสมเด็จเนื้อสวยๆ ตรวจแล้วธรรมชาติผ่านก็คือบ้านเก่าๆ ตระกูลเก่าๆ ที่เก็บพระไว้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย แต่ก็ไม่ใช่ทุกบ้านนะครับ บางบ้านเก๊น้อยปนก็มี เก๊เยอะก็มีครับ หลายๆบ้านที่ถูกสับพระไปก็มี เวลาเช็คพระเราจะเช็คทีละองค์4 มีนาเคยเจอบ้านที่มีพระเป็นหมื่นๆองค์แท้หลักร้อยองค์ก็มีนะครับ หรือเคยเจอลุงรปภ.ท่านหนึ่งที่เคยนั่งคุยกันเรื่องพระ พอหยิบพระออกมาให้ดู ก็เห็นว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมแท้เลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นไปได้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้4 มีนาจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาเช็คพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เล็บมือกัน พระสมเด็จถึงแม้ว่าจะมีการเล่นหากันไม่กี่พิมพ์หลักเล่นกันแค่ตามหน้าพระที่คนกลุ่มหนึ่งมีในมือหรืออาจจะสร้างมาเองก็ไม่รู้นะครับ แต่พระสมเด็จแท้ๆยังมีอีกหลายพิมพ์หลายทรงที่น่าสนใจ เรามาเช็คกันว่าพระสมเด็จพิมพ์เล็บมือองค์นี้มีธรรมชาติเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นพระแท้ทันยุคสมเด็จโต มี4จุดสำคัญที่เราจะใช้พิจารณากันได้ครับ จุดแรกเราจะมาเช็คพุทธศิลป์กันครับพระองค์นี้เป็นรูปพระพุทธประทับบนฐาน3ชั้น อยู่ในซุ้มระฆัง ซึ่งเป็นพิมพ์พระประธานที่เราเห็นกันบ่อยมากที่สุด แต่ขอบองค์พระจะสุดที่ขอบซุ้มระฆังแค่นั้นนะครับ ด้านหลังจะเรียบ ลักษณะจะคล้ายกับเล็บมือของเรา บางคนอาจจะเรียกเป็นชื่ออื่นก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งเราจะเช็คพระองค์นี้โดยธรรมชาติทุกจุด จะต้องผ่านอายุมาเกิน 150 ปีเป็นอย่างน้อยฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ความรู้ให้คนที่อยากศึกษาพระเครื่องเหมือนพวกเราเป็นธรรมทานกันด้วยนะครับ จุดที่2เราจะมาเช็คเนื้อพระกันครับ เนื้อพระองค์นี้เป็นวรรณะสีเหลือง แก่มวลสาร มีแคลไซต์คลุมผิวในหลายๆจุด เราจะเห็นเนื้อเดิมและเนื้อในจุดที่มีแคลไซต์คลุมได้ง่ายนะครับ ประเมินสภาพพระองค์นี้เป็นพระผ่านการใช้งานมาค่อนข้างหนักมากผิวเปิด เห็นเนื้อเดิมและมวลสารได้ชัด เนื้อพระมีความชื้นสะสมมาก มีเนื้อกร่อนให้เห็น ล้างคราบเหงื่อมาเบาๆนะครับ องค์นี้ เนื้อพระสมเด็จผ่านอายุมามากกว่า 150 ปี จุดสำคัญเบื้องต้นที่เราจะต้องดูก็คือความแห้ง และความเหี่ยวของเนื้อพระครับ เนื้อพระเก่ามองปุ๊บต้องเห็นว่าแห้งและดูนวลตา ธรรมชาติของพระเก่ามองไกลจะต้องดูแห้ง ส่องใกล้จะต้องเห็นความฉ่ำที่เกิดขึ้นมาใหม่ และความแห้งตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการสะสมตัวผ่านเวลามาเป็นร้อยๆปีทำให้เราดูแล้วนวลตานะครับ ความแห้งในส่วนของเนื้อพระที่อยู่สูง และส่วนที่อยู่ในร่อง มักจะมีความแตกต่างให้เห็นเป็นมิติลึกตื้น เพราะพื้นที่ที่อยู่ในร่องจะมีความชื้นระเหยออกได้น้อยกว่า จุดนี้ถ้าเป็นพระที่ล้างมาหนักจะดูยากครับ พระเนื้อผงเก่าที่ผ่านอายุรวมถึงงานปูนปั้นโบราณนะครับ ถ้าไม่ลงน้ำเคลือบ เนื้อและผิวก็จะต้องเหี่ยว ไม่เป็นเนื้อเรียบตึงหรือเป็นเนื้อลื่นมันเงา เนื้อพระผงเก่าจะมีความเหี่ยวเป็นลอนคลื่นดูขรุขระ ถ้าถามว่าเนื้อพระสมเด็จทันยุคจะเรียบตึงได้ไหม 4 มีนาตอบว่าไม่ได้ครับ เนื้อเหี่ยวและการงอกคลุมผิวมากหรือน้อยก็จะต้องมี ถึงจะเป็นพระอบหรือเป็นพระผ่านความร้อน หรือที่4 มีนามักจะจัดเป็นยุคปลาย เนื้อพระเซ็ตตัวจากการอบมาแล้ว ก็ยังต้องมีความเหี่ยวและกร่อนของเนื้อตามจุดต่างๆ ให้เราเห็นได้อยู่ดีครับ จุดที่ 3 เราจะมาเช็คเรื่องแคลไซต์หรือการคลุมผิวครับ เนื้อพระและมวลสารมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากความร้อน ความเย็น และระบายความชื้นจากด้านในออกมาด้านนอก หมุนเวียนทุกวันทุกคืนอยู่แบบนี้ แล้วทิ้งคราบไว้เป็นแคลไซต์คลุมผิว พอเป็นพระใช้เนื้อเปิด เราจะเห็นเนื้อพระเดิมที่ถูกความชื้นมา มวลสารที่อยู่ในเนื้อพระ และส่วนที่ยังถูกคลุมผิว มีความแตกต่างกันกับเนื้อพระเดิมอย่างเห็นได้ชัด ตามร่องหรือรอยกระเทาะเก่า ก็มีแคลไซต์ขึ้นรอบๆปากขอบทำให้ดูขรุขระ ไม่เป็นรอยแยกคมๆโล่งๆ และมักจะมีการเชื่อมเนื้ออยู่ในร่องนะครับ หรือถ้าเป็นพระผ่านอายุมามากๆ แคลไซต์อาจจะคลุมปิดรอยแยกไปทั้งหมดแล้วครับ การดูแคลไซต์หรือว่าการคลุมผิว ไม่ใช่แค่การดูเนื้อพระว่ามีความแตกต่าง หรือมีอะไรบางอย่างโปะหรือคลุมผิวอยู่บนผิวแค่นั้นนะครับ แต่ต้องดูลักษณะและธรรมชาติของแคลไซต์ที่เกิดขึ้นด้วย เบื้องต้น คราบจะต้องไม่แบน มีความหนาบาง มีสูงต่ำ มีสีเข้มอ่อน ต้องดูให้เห็นว่าเป็นการเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไขต่างๆ คราบหรือไข ต้องเป็นคราบใน ไม่ใช่คราบนอกที่โปะหรือทามานะครับ ส่วนไขนอกเดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วนะครับ แช่สารบางอย่างทิ้งเอาไว้สักพัก ก็ขึ้นเป็นไขให้เราเห็นได้แล้วครับ จุดที่ 4 เราจะมาเช็คมวลสารกันครับ พระสมเด็จที่เนื้อเปิดมีการคลุมผิวไว้ไม่หนามาก เราจะเห็นกลุ่มมวลสารในเนื้อพระสมเด็จที่พบเป็นประจำในพระสมเด็จส่วนมากนะครับ ในพระองค์นี้มวลสารจะมีผงวิเศษ มีลักษณะเป็นก้อนมวลสารสีขาวขุ่นดูนวลตา ขอบผิวจะแยกกับเนื้อพระให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน แร่ควอตซ์หรือว่าแร่ทรายแก้ว เป็นก้อนแร่สีขาวใสและขุ่นครับ แร่ดอกมะขาม ลักษณะของผิวแร่ดอกมะขามที่อยู่ในเนื้อ ก็จะมีความแตกต่างกับผิวพระอย่างเห็นได้ชัดครับ ผงดำหรือว่าผงใบลาน เป็นได้ทั้งลักษณะของเม็ดสีดำๆหรือว่าชิ้นมวลสารสีดำๆอยู่ในเนื้อพระ ก้อนแร่สีแดงอมส้ม ลักษณะคล้ายสีอิฐ พระสมเด็จทุกองค์ไม่จำเป็นต้องมีหรือว่าเห็นมวลสารได้เหมือนกันนะครับ มวลสารบางชนิดก็อยู่ด้านในเนื้อพระ หรือมีการคลุมผิวเอาไว้ทำให้เรามองไม่เห็น ตามที่4มีนาศึกษามา ก็จะมีกลุ่มมวลสารที่เห็นได้เหมือนกันในพระสมเด็จส่วนมาก เหมือนเป็นมวลสารตามสูตรการสร้าง ส่วนมวลสารหลักอื่นๆที่เห็นบ่อย แต่ไม่เห็นในพระองค์นี้ก็จะมีกลุ่มของเหล็กไหล ก้อนแร่สีแดงอมดำ รวมถึงหินฟันม้าที่มีลักษณะเป็นสีฟ้าหรือฟ้าอมเขียวนะครับ พระสมเด็จที่เล่นกันเพียงไม่กี่พิมพ์ เพราะกำหนดด้วยคนบางกลุ่มให้เป็นความนิยมและไม่นิยม ซึ่งก็เข้าใจได้ครับ เพราะในสมัยก่อนการศึกษาเรียนรู้ ความเข้าใจในการพิจารณาและเครื่องไม้เครื่องมือในการศึกษาพระเครื่อง เรายังมีไม่มาก พระปลอมก็ยังไม่ได้พัฒนาจนเนื้อสวยเหมือนทุกวันนี้ คนส่วนมากจึงใช้วิธีการจำพิมพ์และดูตำหนิในพิมพ์ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่เล่น อาจจะเพราะว่าดูธรรมชาติไม่ขาด เวลาจะซื้อพระหลักแต่ละครั้งก็จะต้องแห่กันก่อน คือการเช็คกับคนในกลุ่มว่ายอมรับหรือไม่ยอมรับ ถ้าคนส่วนมากยอมรับ พระองค์นั้นก็จะกลายเป็นพระแท้ไปโดยปริยาย ถามว่าถ้าดูพระเป็น ทำไมต้องแห่ครับ เดี๋ยวนี้มีกลุ่มคนที่ศึกษาพระสมเด็จรวมถึงพระเครื่องต่างๆ อย่างมีหลักการหลายกลุ่มนะครับ ใช้เทคโนโลยีและความรู้ใหม่ๆเข้ามาช่วย หลายๆหลักการและชุดความคิดเดิมๆที่ถูกใช้ในสมัยเก่าๆ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว คนที่ถือหน้าพระตามความเชื่อแบบเดิมๆ ก็พยายามยึดหลักการแบบเก่าเอาไว้ให้พระตัวเองยังเป็นพระแท้อยู่ให้นานที่สุดนะครับ ซึ่งก็น้อยลงเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าสิ่งที่พยายามจะบอกให้คนเขาเชื่อ มันขัดแย้งกับหลักของธรรมชาติ สิ่งที่ยังใช้ทำให้คนเชื่อ ก็เหลือแค่การพูดถึงเงินจำนวนมากๆ และเชื่อว่าพระเครื่องแพงๆ ยังจะต้องแท้อยู่ครับ 4 มีนารวมถึงอาจารย์หลายๆคนที่เป็นนักสะสมพระเครื่อง เชื่อกันว่าเราประเมินและคาดการณ์ได้นะครับ ว่าในอนาคตคนรุ่นต่อๆไปถ้าเรามีชุดความรู้ มีเครื่องมือที่พัฒนาไปมากกว่านี้ การดูพระอาจจะเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นทั้งหมด ดูพระเราก็ต้องดูที่หน้าพระ เลิกเชื่อที่หน้าคน เรียนรู้ดูการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุของวัตถุตามความเป็นจริงเราไม่ต้องเป็นเซียนแต่เราเป็นคนดูพระเครื่องเป็นดูวัตถุโบราณเป็นได้ครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยกันนะครับช่วยกันร่วมสร้างสังคมพระเครื่องดีๆบนพื้นฐานของความรู้กันฝากแชร์ความรู้เป็นธรรมทานให้คนอื่นๆที่อยากศึกษาพระเครื่องเหมือนพวกเรากันนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีพระเครื่องดีๆมีพระองค์ครูไว้ศึกษาและอาราธนาใช้คุ้มครองตัวกันทุกๆคนครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้4มีนาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ